สบายดีพี่น้องมากินข้าวสวยนะแม่หมอนเด้อข้าวสวย ใส่ปลาต้มน้ำซุปปลานิลพี่น้องแล้วก็มาตักข้าวใส่ มามามาสดห่อนๆนะแม่หมอนเด้ออาหารกินเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางแพงเมิดทุกคนทางลาวทางไทยต่างประเทศ มามาสดกับต้มห่อนๆข้าวสวยห่อนๆนะแม่หมอนเด้อ
เขาอีจังก่อนแม่เขาเปียกเด้อ
เพิ่นเอิ้นข้าวสวยอันนี้นะ
เขาสวย
แต่ทางไทยเพิ่นเอิ้นข้าวสวยบ่แม่นข้าวเปียก้
โอ
บ่แม่นข้าวต้ม เฮาหุงแล้วเฮามาเฮ็ดน้ำซุปใส่ เอิ้นข้าวสวย มาเด้อมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อมาเด้อเพื่อนๆทางเมืองนอกทางเมืองไทย มาสดหอมๆเต็งเลย ลูกหลานทางเมืองนอกหลานทางเมืองไทยมาเด้อ กินแต่แห้งหลาย ก็บ่แซ่บนะพี่น้องสดร้อนๆนี่นี่ใช่เนี่ย แม่หมอนลงมือเองหมด สาวนิ้งบ่อยู่สาวนิ้งเมื่อบ้านแล้ว ลงมือเฮ็ดกับข้าวเอง ให้นางหลายเฮ็ดยำบ่ถูกใจ เฮ็ดเอง ปาดเอาตอนปลาตอนหนึ่งมาเฮ็ดน้ำซุป
ไปได้ไปไม่ว่านี่
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอาเอา แซ่บอีหลีข้าวต้มข้าวสวยแม่หมอนแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเอาลำก็ได้
หากก็อยากข้าวบ่กินข้าวแต่เช้า หากก็คืออยากข้าว เช้าบ่ได้อยาก ตอนนี้สองโมงครึ่งแล้ว สองโมงสามสิบห้าแล้ว แซ่บเด้อข้าวสวยปลานิลพี่น้อง ข้าวสวยปลานิลแซ่บ ได้ยินอยู่บ่พี่น้องได้ยินอยู่บ่แม่หมอนเว้าได้ยินอยู่บ่ อันนี้ก็แม่มอนอยากขอบมอกขอบใจเนาะ เอฟ ซี ที่หักแพงที่ให้กำลังใจแม่มอน เบิ่งแม่มอนติดตามแม่มอนเนาะ แล้วก็ แล้วขอบใจน้องซัลลี่แล้วก็เออซ้อน เบิ่งเอื้อยมาตลอดบ่เคยป้าบ่เคยถิ่มเด้อนี่ก็ได้ขอบใจหลายๆเด้อล่ะเด้อเอื้อยเด้อ ซ้อนซัลลี่ขอบใจหลายๆที่มีพระคุณต่อเอื้อยอย่างยิ่งใหญ่ บุญคุณยกจะเก่าเท่าใส่หัวเนาะเบิ่งเอื้อยมาตลอดซอยเอื้อยมาตลอดทุกเดือน ซัลลี่นะบ่ว่าการกินการอยู่บ่ว่าการเจ็บป่วย นอนโรงพยาบาลผ่าตัด ซอยทุกอย่างบ่เคยถิ่มเอื้อยคนนี้ แล้วก็ขอบใจเอื้อยสอนเนาะ แล้วก็ขอบใจหมู่เพื่อนทางเยอรมันที่เคยเคยซอยเหลือแม่หมอนมาเนาะ นี่ก็ เฮากับบ่ขอลืมบุญลืมคุณหมู่เนาะ กลับมาประเทศลาวสิเฮ็ดให้กินเด้อ <laughs> เป็นมื้อคุกเฮ็ดให้กิน มีเพื่อนทางเยอรมันก็บ่ได้ป้าถิ่มแม่มอนแล้วก็มีเพื่อนทางอเมริกา ก็ซอยค่ายุกค่ายาแม่มอนเนาะตอนแม่มอนนอนอยู่เรือนหมอ ก็ได้ แล้วก็ มีลูกหลานทางประเทศไทยบ่หรืออยู่ประเทศใดอันนี้ก็แม่มอนบ่ฮู้อยู่ไทยบ่อยู่ไสแหละนี่ก็ซอยค่ายุกค่ายากินอยู่แม่มอนคือกันเนี่ยขอมกขอบใจเด้อล่ะเด้อบ่คำมื้อสู่ก่อนอื่นหมดก็สิขอขอบใจ นี่แหละ แล้วก็ขอบใจน้อง อยู่ทางอเมริกา แล้วก็ มีน้องหักเนาะก็นอกจากซาลีก็มีอยู่ เบิ่ง สองสามสี่น้องหักนี่ก็นับทั้งซาลีก็สี่ บ่ป้าบ่ถิ่มเคยซอยเหลือเอื่อยเนาะ ซอยเหลือตลอด บ่เคยป้าเคยถิ่ม ก็ขอบมกขอบใจหลายๆอันนี้ก็ได้ บุญคุณยกจะเก่าเท่าเสียหัวให้ซุมเจ้าอยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนก็ ขอบใจหลายๆทุกกำลังใจเนาะทุกคนก็อยากได้ยินแต่เสียงกำลังใจแหละแต่สิ่งที่บ่ดีก็บ่อยากได้ยินเนาะพี่น้อง และมี มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาเนาะเว้าใส่เว้าว่า อยากให้แม่มอนกินโซ่ เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยมีแต่คลิปกินกินกินแบบสิเด้ น่าเบื่อสิบ่ดูเลยเด้อบาดสิบ่ติดตามเลยเด้อเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็ก็สิรุ่นน้องนั่นแหละรุ่นลูกหรือรุ่นหยังอันนี้ก็แม่มอนก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อนางเด้อขอโทษหลายๆ แม่มอนเฮ็ดก็เฮ็ดสำเหือสำแห้งแม่มอนเฮ็ดได้เนาะอืมแม่มอนกินสำได้ก็คือกินสำนั่น แม่มอนบ่มีความสามารถสิมากินโซ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือช่องอื่นๆเพิ่นเด้ออันนี้ก็แม่มอนขอโทษหลายๆ อันนี้ก็ได้ ก็สิให้ถูกใจหมดทุกคนนี่ก็แม่มอนก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็เคยกินแบบนี้แต่พ่อแต่แม่เลี้ยงมาแบบนี้ อืมบ่เคยเลี้ยงปูทะเลบ่เคยเลี้ยงกุ้งใหญ่เนาะพี่น้อง ก็กินแบบนี้แม่มอนบ่มีปัญญา สิกินแนวนั้นดอกก็แม่มอนเฮ็ดซ้ำแม่มอนเฮ็ดนี่แหละตั้งแต่ตั้งช่องมาแล้วแม่มอนบ่เคยตั้งช่องกินโซ่ เพราะว่า คลิปแม่มอนกะ น้องน้ำขี้ยายหมอนเนาะบ่ได้ว่า ยายหมอนกินแซ่บยายหมอนกินโซ่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ซื้อในนั้นซื้อช่องอันนี้ก็แม่ขออนุญาตบาดคำเด้อขอเว้าเด้อเว้าเฉพาะผู้เม่นใส่แม่หมอนเด้ออันนี้เด้อบ่ได้เว้ารวมเด้อพี่น้องเด้อ เออแม่หมอนอ่านเบิ่งคอมเมนต์มื้อเช้าเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตบาดคำหลายๆแม่ก็เฮ็ดได้ส่ำแม่เฮ็ดได้ อืมแม่ยกได้ส่ำใดก็แม่ยกได้ส่ำนั้นเด้อล่ะเด้ออืม อันนี้ก็สุดแล้วแต่ใจเนาะ สิติดตามแม่บ่หรือบ่ติดตามยายบ่ก็ ก็ห้ามบ่ได้ตัวนี้เนาะอืม ก็สุดแล้วเอาที่สบายใจ
อืม
อืม
แนวนั้นแหละ
แม่บ่ได้ว่าแนวใดเด้อลูกเด้อสุดแล้วแต่ลูก อยากเบิ่งแม่บ่อยากติดตามแม่บ่หรือว่าโอ๊ยบ่เบิ่งแล้วคลิปยายหมอน บ่น่าเบิ่งบ่มีกินโซ่บ่มีกินอวด ก็ไปเบิ่งคลิปผู้เขาเจ้ากินโซ่ มีผ้าขาวมีข้าวอาหารเต็มผ้าตาดเนาะ อันนี้ก็ แม่บ่ได้ว่านี่ใดตัวนี้ค่ะ
อืมสิเบิ่งแม่มอนต่อไปก็บ่เป็นหยัง
เออสิเออสิเบิ่งแม่มอนต่อไปก็บ่ได้ว่าหยังก็ขอบอกขอบใจที่ติดตามแม่มอนคือแม่มอนเขียนไปแล้วขอบใจเด้อที่ติดตามแม่มอน แม่มอนบ่ได้ฮ้ายหยังทั้งนั้นเด้อบ่ได้ฮ้ายไผทั้งนั้น แล้วก็คนที่ บุคคลที่เขามาด่าแม่มอนมาว่าแม่มอนก็แม่มอนขอยกมือใส่เก้าเท่าใส่หัว อืม อนุโมทนาเนาะ คันว่า <coughs> เอาคลิปแม่มอนออกไป ด่าและมีผลดีกับซุมเจ้าก็ซุมเจ้าเฮ็ดไปโลดเด้อ แม่มอนบ่ได้ว่าหยังคันว่าโอ้ มียอดมีรายได้เป็นเงิน
อืมแฮ่งดีใจนำแหล้ว
อืม เออก็แฮ่งดีใจนำอืม
แม่มอนเป็นผู้ไปหาเงินให้เด้
อืม เออ
ถือว่าเออแม่น
เฮ็ดไปโลดแม่มอนบ่ได้ห้ามเด้อดูดไปเลยเอาไปเลย
เอาที่สบายใจโลดแหละ
จะเอาคลิปแม่มอนดูดคลิปแม่มอนไปตัดต่อซั่นจั่งซี้แล้วเป็นเงินน่ะก็ ก็เฮ็ดไปโลดแม่มอนบ่ได้ฮ้ายบ่ได้ว่าหยังอืมคันว่าซุมเจ้าสบายใจเป็นเงินเป็นทองให้ซุมเจ้า ขอบใจนำเด้ออันนี้ก็ได้
เอาไปโปรโมตให้
อืม เออเอาชื่อเสียงแม่มอนไปประจานไปทั่วโลกทั่วประเทศให้เขาเห็นก็ถือว่าแม่มอนเป็นคนดังคนหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ขอบใจหลายๆอืมคันว่าโอ๊ยดูดคลิปแม่มอนเอาคลิปแม่มอนไปเฮ็ดก็บ่มีผลประโยชน์หยัง บ่ได้มีว่ารายได้อีหยังก็จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังก็คันว่าคิดได้ในนั้นก็ ก็หยุดเนาะพี่น้องคันว่าเฮ็ดบ่มีผลประโยชน์นี่หยุดซะ อืมคันว่าซุมเจ้าเฮ็ดมีผลประโยชน์ให้ซุมเจ้าเฮ็ดไปโลดแม่มอนบ่ได้ห้าม แม่มอนบ่ได้ฮ้ายเด้อนี่เด้อแม่มอนบ่ได้ฮ้ายตั้งใจสิมาเว้าเลยล่ะคลิปนี้นะ เพราะว่าอึดอั้นมาหลายมื้อแล้ว บ่ได้ด่าไผบ่ได้ฮ้ายไผ เอาที่สบายใจของมันเนาะห้ามปากไผบ่ได้อันนี้นะ อยากด่าเพื่อว่าสนุกปากโอ๊ยบ่ได้หยังก็อย่ากูอยากด่าเพื่อสนุกปาก ก็ด่าไปโลดเด้อ แม่หมอนบ่ได้ว่าหยัง บ่ฮ้าย คันว่าโอ๊ยกูเฮ็ดไปบ่ได้มีหยังเงินคำก็บ่ได้ ละอายสังคมเขาผู้ที่เขาชังกู สังคมรังเกียจ กินข้าวร่วมโต๊ะเพื่อนโตโซร่วมเพิ่นนะโซแซงกับบ้านนะผู้ที่เฮ็ดให้เขาชังหั่นน่ะก็คันคิดได้แนวนี้ก็หยุดเนาะ เออ คันคิดว่าเออมันม่วนมันสนุกปากบ่ได้เงินก็อย่าแต่ว่าอยากด่า ก็เอาที่สบายใจเนาะ หมอนบ่ว่าเด้อยายหมอนบ่ว่าเด้อ ทำได้เลย บ่ได้ฮ้ายได้ยากห้ามปากคนห้ามบ่ได้ดอก คนทั้งโลกเนาะแนวคิดบ่คือกันต่างคนต่างคิดคือว่าแหละ บางคนก็คิดแง่บวกบางคนก็คิดแง่ลบ
บ่หักบ่สั่งบ่นะ
แนวคิดบ่คือกัน ขอบมุกขอบใจหมดทุกๆช่องหั้นแหละ มาด่าก็ขอบใจ <laughs> ขอบใจที่ว่ามาด่า
สิเข้าไปเบิ่ง
อืมสิได้เข้าเบิ่งสิได้ฟังบ่ด่าหยังคันว่าอยากเบิ่งเนาะบ่อยากเบิ่งก็จบแต่ว่าหมอนบ่สนใจดอกบ่เบิ่ง อยากได้ยินแต่ว่าคำที่ให้กำลังใจเนาะ อยากได้ยินแต่ตัวนั้น คำที่บ่ม่วนนี่ก็แม่หมอนบ่เอาเด้อแม่หมอนขอยกคืนส่งไปให้ซุมเจ้าคืนเด้อ คำใดที่บ่จบบ่งามให้เขาซุมเจ้าเบิด แม่หมอนบ่รับเด้อคือแม่หมอนส่งไปนั่นแหละ ส่งไปให้เบิดทุกคนนั่นแหละ คนที่เขามาด่าแม่หมอนแม่หมอนส่งคืนแม่หมอนบ่เอาสิ่งที่บ่ดีแม่หมอนบ่เอา แม่หมอนอยากยินแต่ว่า สู้ๆเด้อแม่หมอนเป็นกำลังใจให้เด้อกินเยอะๆเด้อสิได้แข็งแรงไวๆโอ้ยบุญคุณยังสิเอาเท่าใส่หัว
นั่นแหละว่ามันจะมีทางผู้มัน
เออ คันแบบนั้นเนี่ยโอ้ยแม่หมอนภูมิใจเลยซ้ำซักวิตามินร้อยหลอดพุ่นแล้วเขาก็โตนะพอได้ยินคำนี้นะ
น้องคน
คำที่มันบ่ดีแม่หมอนบ่อยากได้ยินดอกขอส่งคืนทุกเจ้าเอาไปซะ ทุกเจ้าคือสมัครแนวได้แล้วนั่นแหละ แต่ข่อยก็บ่มักได้เลยนะ มักแต่คำม่วนๆแนวดีๆ คนมันมีกำลังใจเนาะ คือนั่นนี่แม่หมอนก็ป่วยอยู่ก็กินคือจังซี่แม่หมอนกินนี่แหละ สิกินโซ่กินนั่นนี่เขาบ่แม่นคนป่วยเลยเนาะพี่น้อง <laughs> แต่สั่นสิว่าคนป่วยบ่อยากหยังก็สิกินนี่เนาะ เฮาก็ระวังเพื่อสุขภาพตัวเอง อันใดมันผิดเฮาก็บ่กิน แนวสิแสลงเฮาก็กินไปแนวแบบนี้แหละ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อ บาย